สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ ที่เราป่วยนะคะ วันนี้เราก็มานั่งใต้ต้นไม้ ก็ช่วงที่เราป่วยปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ช่วงนั้นเราป่วยด้วยอาการไอ เจ็บหน้าอก แล้วก็หายใจไม่ออกนะคะ ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็ เป็นเวลาประมาณ สาม สามอาทิตย์ ก็ได้ทำการ ซี ที สแกน หมอก็ได้บอกเราบอกว่า เราเป็น มะเร็งปอด ก็ช่วงนั้นเราอยู่โรงพยาบาลเล็ก หมอก็บอกว่า ถ้าเกิดเป็นมะเร็งปอดอะ โรงพยาบาลเล็กอะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สะดวก เราต้องย้ายโรงพยาบาลนะคะ ไปที่โรงพยาบาลใหญ่ ก็หมอก็ได้ทำการย้ายโรงพยาบาลเราไปที่นั่น โรงพยาบาลใหญ่ก็ได้ทำการ เช็คร่างกายเรา เหมือนคนทั่วๆไป แล้วพอเข้าไปในระบบ เขาก็สามารถ ตรวจประวัติเราเช็คร่างกายเราอีกครั้งหนึ่งด้วยการ อุลตราซาวด์แล้วก็เข้าไป ซี ที สแกนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เจาะหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เจาะแผ่นหลังนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อเจาะเอาน้ำออกจากปอดนะคะ เพราะเราเป็นน้ำท่วมปอดด้วยนะคะ อาการตอนนั้นอาการเราแย่นะคะ ก็พอเจาะเอาน้ำออกจากปอดเรียบร้อยแล้ว หมอก็ได้ทำการ ซี ที สแกนอีกครั้งนะคะ ก็หมอได้พบสิ่งผิดปกตินะคะ หมอได้ถามหาญาตินะคะ ก็ถามถึงผู้ พ่อแม่อะไรประมาณนี้ เราบอกว่าเราอยู่ที่นี่เราอยู่ตัวคนเดียว เราไม่มี เอ่อพ่อแม่อยู่ที่นี่ พ่อแม่เราอยู่ที่เมืองไทย หมอก็บอกว่าก็พรุ่งนี้เขาจะบอกผล ก็ให้พาคนที่เรารู้จักหรือไว้เนื้อเชื่อใจอะไรเงี้ย หลังจากที่ผ่านมาหมอเขาก็ได้บอกเรานะคะ ณ วันรุ่งขึ้น ก็ หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งปอดนะคะ เราไม่เราไม่เชื่อนะคะ เราไม่เชื่อ พอเราได้ยินเหมือนแบบประมาณแบบ โอ้เราใกล้จะตายแล้วเหรอเนี่ย เราทำไมอายุสั้นจัง เรา ไม่ไม่น่าเชื่อ เราเป็นคนที่แข็งแรง เราออกกำลังกาย เราดูแลสุขภาพ เราไม่ได้ดูดบุหรี่ เราไม่ทำอะไรนะคะ ก็ผลปรากฏเราเป็นมะเร็งปอดนะคะ ระยะสี่ หมอเขาบอกว่าถ้าจะใช้เวลาการรักษานิดนึง เพราะว่าเขาต้องการรู้ว่าเชื้อตัวเนี้ย มันเป็นเชื้ออะไรที่แน่นอนเขาถึงจะ ให้ยานะคะ ถ้าเกิดเขารักษาเขาก็จะมีคีโม รังสีนะคะ แล้วก็ ยาเคมีบำบัด ก็แล้วก็ยากินนะคะ เราบอกว่าเราอยากได้ยากิน เราไม่อยากใช้คีโมนะคะ ผมนะคะ ผมที่เรา ที่บนหัวเรานะคะ ผมเราจะร่วงนะคะ ร่วงมากเลยนะคะ ร่วงออกมาเป็นกำๆเลยนะเพื่อน เหมือนทำให้เราจิตตกนะคะ ก็ทำให้เราป่วยทางจิตนะ ก็พูดง่ายๆ หมอก็บอกว่าเราอะ เอ่อ อยู่นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณ สองเดือนแล้วช่วงนั้นน่ะ หมอก็บอกเราว่าร่างกายเราอ่อนแอมาก เราไม่ ต้านอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ย เหมือนเราไม่ได้ทานอาหาร อาหารไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ย เราก็ผอมน้ำหนัก สามสิบห้า กิโล หลังจากนั้นก็ ร่างกายเราก็จะผอมลงเรื่อยๆนะ แล้วก็ เอ่อ น้ำหนักเราก็ลงเรื่อยๆ ก็ออกซิเจนเราก็ต่ำ ห้าสิบ หกสิบ ก็อยู่ในภาวะที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะ ทั้งสายเลือด สายน้ำหนอง สายอะไรทุกอย่าง สายออกซิเจน ร่างกายการขับถ่ายอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมด พอหลังจากนั้น หมอเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าจะรักษาคือร่างกายเราก็ไม่แข็งแรง หมอก็รักษาตามอาการที่ ต้นๆก่อน อาจจะให้ไอหายไม่ให้มีเสมหะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ แต่ว่า ช่วงระยะนั้นก็จะมีพยาบาลคนไทยนะคะ ที่เขาอ่ะอาศัยอยู่ที่นี่ เขาก็ได้นิมนต์พระมาสามรูป เพื่อมาผูกแขนเราแล้วก็มาสวด เหมือนสวดทั่วๆไปนะ แล้วก็ท่านก็ให้พระเราหนึ่งองค์ แล้วก็ผูกแขนให้เรา ก็พูดให้กำลังใจเรา แล้วก็มีคนไทยมาให้กำลังใจนะคะ โดยที่เราไม่รู้จักหรอก ก็ฝากขอบคุณนะคะ ถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่นะคะ เรา หลังจากนั้นหมอก็บอกเราอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาอยากจะพูด อะไรทำอะไรเราก็รีบทำตอนนี้นะคะ เราก็ได้ตัดสินใจโทรไปบอกแม่ที่บ้านเรานะคะ ว่าเราป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็หลังจากหลังจากนั้นคุณแม่ก็ให้กำลังใจ ก็ ขออโหสิกรรมที่เรา ไม่สามารถไป พบกับคุณแม่ได้นะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ยากนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ให้กำลังใจลองให้เราสู้ดู หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ว่าเราจะสู้กับมัน ก็มันไม่ใช่เรื่องที่ยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายที่เราจะต้อง เอ่อ สู้กับมันนะคะ ทุกคนมีเชื้อโรคนะคะ แต่ช่วงณเวลานั้นน่ะ เชื้อโรคที่เข้ามาคือร่างกายเราอ่อนแอนะคะ เราเลยเจอเชื้อโรคหลายๆอย่างที่มาปะทะกับร่างกาย ก็ทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งปอดนะคะ ปอดเราจะเหลืออยู่นิดเดียวนะคะ ที่มีจุดสีดำนอกนั้นขาวหมดเลยนะคะ เอ่อ หลังจากนั้น เราก็ นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณ สาม เดือนนะคะ เราก็ได้รับการรักษาจากคุณหมอนะคะ โรงพยาบาลที่ต่างประเทศถ้าเกิดว่าเขาจะให้อะไร เอ่อ คนไข้เนี่ยเขาจะต้องปรึกษากันก่อนนะคะ ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นเวลา เป็นระยะเวลาที่นานที่เราได้รับการรักษาจึงทำให้ร่างกายเราอ่อนแอลงทุกวันนะคะ ก็หลังจากนั้นพอเราได้รับการรักษาอาการมันก็ เริ่มมีแรงขึ้นนะคะ ก็ หมอบอกว่าเราอยู่ได้ประมาณ สอง เดือน แต่ตอนนี้เราอยู่ได้มากกว่า สอง เดือนนะคะ แต่เราก็ต้องขอบคุณคุณหมอนะคะ ทุกๆฝ่ายทุกๆหน่วยหรือทุกๆคนที่ให้กำลังใจเรานะคะ แล้วก็ ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะโรคนี้มันเป็นโรคภัยเงียบนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นภูมิแพ้นาน หายใจไม่ออก หรือว่า เหนื่อย หรือ มีอาการอะไรก็ได้ค่ะ ลองไปปรึกษาหมอดู กลัว กลัวที่เขาจะรู้อ่ะ มันอาจจะสายเกินไป ของเราอ่ะ มันอาจจะสายเกินไป แต่เรายังมีโอกาสนะคะ เรามีโอกาสเพียงครั้งเดียวนะคะ ถ้าครั้งต่อไปเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสอีกไหมนะคะ แต่เราณตอนนี้เราจะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ การกินเราจะกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลง แล้วก็พวกผักผลไม้ อาหารที่เรากินแล้วมีสุขภาพดีนะคะ เหมือนอย่างที่เราทำคลิปออกมา เรากินจริงๆนะคะ แล้วสุขภาพเราก็ กลับมานะคะ ก็อยากฝากเพื่อนทุกคนที่ใครที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ ก็อย่าท้อนะคะ โรคมะเร็งมันก็จะมี ผมขนหลุดออกมานะคะ แล้วก็ร่างกายที่อ่อนแอนะคะ อารมณ์แปรปรวนหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกเขาอะต้องการกำลังใจนะคะ จากทุกคน ที่คอยอยู่รอบข้าง ครอบครัวคือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมากับตัวเองนะคะ ถ้าครอบครัวมีปัญหาไม่ดี ก็คือตัวเองก็คงจะแย่นะคะ ณ วันนี้คือครอบครัว ของตัวเองให้กำลังใจก็คือดูแลตัวเองอย่างเป็นอย่างดี ตัวเองสามารถกลับมาเดินได้ถึงทุกวันนี้นะคะ ก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่า ขอบคุณนะคะทุกคน แล้วก็คลิปนี้เราทำขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ อยากให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างว่าเป็นโรคมะเร็งปอดไม่ ไม่ตายได้ทุกคนนะคะ ทุกคนก็อาจจะมีชีวิตรอด ถ้าเรามีโอกาส แล้วโอกาสนั้นมาถึงเราก็ต้องทำณวันนี้ให้ดีที่สุด คลิปนี้ท้ายสุดแล้วก็ต้องขอบคุณแล้วก็ต้องพูดว่าสวัสดีทุกคนค่ะ